มา
<laughs> ใหญ่ใหญ่มาก
เลมอนเลมอน
ใหญ่มากนะคะ นี่ คือแบบปิดหน้าไปเลยนะคะ นี่เลมอนใช่ไหมคะ
เลมอนนะคะต้นใหญ่ค่ะ
มันใหญ่อย่างนี้มากพี่อ้วนมันปิดไหมคะตอนเนี้ย เป็นแบบปิดไหม
เป็นแบบ
ระบายน้ำ
ระบายน้ำได้ค่ะระบายน้ำได้ค่ะ
อ๋อระบายน้ำได้ แล้วก็ นานไหมกว่าจะใหญ่ขนาดนี้
ตัวนี้ถ้าจะเลี้ยงให้ต้นโตขนาดนี้เราต้องตัดลูกเรื่อยๆพยายามอย่าให้ต้นแม่เลี้ยงลูกเยอะเพราะว่าลูกมากจะยากจน
ตัดลูกเรื่อยๆคือตัด
<laughs> ลูกมากจะยากจน
เออ
เออใช่
เออ
<laughs> แล้วเราจะได้ต้นแม่ที่ใหญ่ถ้าเราทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยงเยอะเขาก็จะ
เออ อือฮึ โซม
ไม่โตขนาดนี้
อือฮึอือฮึ
เขาก็จะเท่าๆ
เหมือนคน
ต้อง
กัน
นี่แหละนะ
เอาลูกออกเยอะๆ ก็คืออย่าเลี้ยงลูกอย่าเลี้ยงลูกเยอะก็จะได้โตอย่างนี้
ใช่ค่ะเอาลูกออกบ่อยๆใช่ค่ะ
พี่อ้วนเลี้ยงนานไหม
ตัวนี้6 เดือนค่ะน่าจะ 6 เดือน
โอ้โห
เร็วเนาะ
6 เดือน
ไม่นานนะ6 เดือนน่ะ
เร็วนะเนี่ย
ไม่นานนะพี่
เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงง่าย
รอ
คิดว่าสัก6 ปี
<laughs> เลี้ยงไปแคะไปเลี้ยงง่าย
อืม
6 เดือนเอง
เลี้ยงนะเลี้ยงไปแค่ไปนะ
ค่ะ
6 เดือนเอง
2 เมตร
อันนี้ 2 เมตรได้หรือมั้ง
สุดยอด 2 เมตรได้ไหมพี่อ้วนแบบ
เมตร 50
สูง
เมตร 50อะ
จากโคนจากโคนนะคะ
อ๋อเมตร 50
จากโคน
อาจจะเมตร 50 เมตร 8ค่ะ
คือเมตร50
ค่ะ
ซึ่งใหญ่มากจริงๆนะคะ ลองลงมาก็น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะพี่อ้วนอันนี้
ไว้ราวา
ไว้ลาวา
ไว้ราวา
อันนี้คือไว้ลาวานะคะพี่ๆเพื่อนๆจ๋า
ไว้ลาวา
ไว้ลาวาจะเป็นน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเต็มฟอร์ม
ตรงกลางเนาะตรงกลางก็จะเป็นแบบ สีแบบนี้
ไว้ลาวา
ออก
ไว้ลาวานะคะ
เหลืองๆอ่อนๆ
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
โคโลคาเซียกำลังดังกำลังมาเนาะ
อืมเยอะจัง
ใช่ค่ะตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่หารายได้มีพื้นที่
เพราะมารู้จักทีละต้น อือฮึ
อืม
เล็กๆ 1 ตารางเมตรก็ได้แล้วนะคะ
อืม เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ชอบอะไรที่เป็นลายลายน่ะเรา
อ๋อ เห็นได้จากสีเสื้อ
ใช่ใช่
<laughs> เห็นได้จากสีเสื้อ
<laughs>
นะคะ สีเสื้อพี่เบียบนี่ลายเลยชอบ
อืม
ชอบเด่นเด่นชอบเด่นเด่น
ลายลาย คือต้นน่ะ ลายชัดเนาะชัดเจนเลย
อืม
แล้วก็ใบก็มีเอกลักษณ์ด้วย
ใช่เนี่ย
ใบใหญ่มาก
นะเลมอนลามก็ยังเป็น
ตัวเลมอนไม่ต้องรอให้มันได้อายุมันก็มีลายแล้วนะคะ
ลายเหมือนอะไรเหมือนหนูกระบุกใช่
ใช่ใช่
เล็กๆมันก็
เออ
เออเออใช่ใช่ใช่เนี่ยอย่างจิ๋วจิ๋วอะลูก
มีลายมาแล้วนะคะ <laughs> ไม่เหมือนตัวอื่น
อืม
ตัวอื่นต้องรออายุ
ๆ
ได้อายุมันก็จะ
ไม่ต้องเปลี่ยนฟอร์ม
อันนี้เขาลายมาแต่เกิด
ออกลาย
อะไรคะพี่อ้วน
อโรฮา
โอ้
ฮัล
อโร
อโล
โหลฮ
ฮา
ฮา
า
ตัวนี้น้องฝ้ายให้มานะคะน้องฝ้าย
อ๋อเหรอ อันนี้คุณฝ้ายให้มา คุณฝ้าย
ฝ้ายเมตตาใช่ค่ะคุณฝ้าย
sky plant ใช่ไหมคะ
sky plant เมตตามาก
แตกเยอะเนาะ
โอ้โห
เลย
แตกเหมือนม่วง
อโลฮา
อะไรนะคูณอ่ะ
ยกเคส
โตผิดระเบียบอโลฮา
<laughs> โตผิดระเบียบใช่ไหมเธอ เออ
แตกเขาแตกเยอะเนาะ
แตกเยอะ
พี่อ้วนอันเนี้ยอโลฮาต้นมันจะชิดต้นลูกชิดต้นแม่เลยใช่ไหมพี่
ต้นลูกจะออกในกาบใบ
ต้นลูกออกในกาบใบ
เนี่ย
โอ้น่ะใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเนี่ย ออกในกาบใบตัวนี้คือตัดใบทิ้งแล้วมันจะออกมาข้างนอก
อ๋อต้นลูกออกในกาบใบ
แล้วเราแยกยังไงอะคะ
แคะยากมากแคะยากมากต้องใช้น้ำลดแล้วก็
อ๋อ แยกยังไงอะคะพี่อ้วน
คุ้ยออก ใช้น้ำลด คุยออกแล้วก็ค่อยๆ
พี่อ้วนเรา
อ๋อ
เขี่ย
แยกลูกเขายังไงอะคะ
รดน้ำ
รดน้ำแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็
เขี่ยดินออก
อ๋
เคลียร์ดินออก
เขี่ยดินออก
อ
ถ้ามีรากก็ค่อยแยกถ้ารากไม่ติดห้ามแยก
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ห้ามแยก ค่ะ
รดน้ำเคลียร์ดินออก
เด็ด
เออคือแยกแต่ว่าต้นลูกต้องติดราก
ตลาดไม่ติด
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ถ้าอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นพี่
ไม่เน่าก็ช้ามันก็จะโตช้าเสียโอกาสค่ะเสีย
ถ้าไม่เน่าก็ช้ามีสองอย่าง
แต่ไม่ตายใช่ไหม
โอกาส
ลูกต้องมีราก
ถ้าเน่าก็ตายค่ะ <laughs> อันนี้ริปเปอร์
ออริเปอร์
นักลิโพ
นี่ก็ออกลูกเหมือน
อ๋อจะหลุดแล้วอ๋อ
อโลฮากาบใบคือกันเนี่ย
อืมเนาะอยู่
อ๋อ
ออกลูก
ในกาบ
นั่นไงมี
ของกาบใบถ้า
ไม้
รากแล้ว
ดึงกาบใบออกมันก็จะเป็นต้น
อืม
อืม
อ๋อ
เอออันนี้คือโคลอนจะให้ลูกไวกว่าโตไวกว่าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โตไวกว่าด้วย
แล้วก็ตลาดนิยมกว่า
อุ้ยหลอดสวยเนาะใบของเขา
ตลาดต้องการเนาะตัวนี้
ใช่ ตัวต้นลำต้นตัวริโพจะสีแดงกว่าเนาะพี่อ้วนเนาะ
สีแดงตัวนี้จะออกคล้ำคล้ำ
อ๋อโทน
แล้ว
คล้ำ
สีเฉดสี
มันแตกต่างกันดู
ใช่
ต่างกันลำต้น
ยังไงคะที่มันแตกต่างกันเลยเนี่ย
เฉดสีเลยพี่เบียบ
ใบ
ใบก็ต่าง
ใบด้วย
ด้วยใบแล้วก็ลำต้น
นะ ใบก็ต่างนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใบอ่อน
อืม
ใบอ่อนโคลอนมัน
ก็ดูมันเหมือนกันมากเลยอ่ะ
จะ อะไรนะ เขียวกว่า
อืม
ลำต้นเข้ม
เฉดสีพี่
อืม
ถ้าเป็นริโพจะแบบออกแดงๆม่วงม่วงม่วงอ่อนกว่าแต่ตัวเนี้ยคือเข้มกว่า
อ๋อใช่ไหม
เข้ม
อืมลำต้นนี่เนาะอืม
โคลอนจะเข้มกว่านั่นเอง
ใบจะแตกต่างกันมากมันจะห่อห่อ
อืม
โคลอน
อันนั้นใบ
อืม
จะม่วงเข้ม
เป็น ขยุกขยิกอยู่เนาะ
ใช่มันจะห่อห่อ
อืม
ห่อห่อกันยุกขยิก
ห่อห่อด้วยใบห่อด้วย
ใบห่อนะ
ใบห่อห่อ
อืม
เมจิก
เมจิก blackmagic ลูกเยอะมากพี่
เมจิก ใช่
เป็น blackmagic ใช่ไหมคะป้อมเห็นแอบเห็นฟาโรห์อยู่ด้านในของเด็ด
ใช่ค่ะ
ของเด็ดของดังเราต้องไปดู
กำลังออกดอก
นี่นะคะฟาโรห์ของเราก็คือ แบบ
ยังค่ะกำลังอยู่
นี่เลยหน้าเขาจะเป็น
กระดูก
กระดูกชัดเจน ชัดเจนมากๆเลยต้นนี้
ตัวนี้ก็จะ5 เดือน6 เดือนเหมือนกันค่ะ
5-6 เดือนเหมือนกันคือลง
ซื้อมาพร้อมๆกัน
พอเวลากับตัวเลมอนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องมีโรงเรือนให้ป้อมชอบตรงเนี้ย
ใช่อยู่เด็กอยู่กลางแจ้งใช่กลางแจ้ง
ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องมีโรงเรือน อยู่กลางแจ้งนะคะเขาดอนะคะสำหรับแบบพื้นที่
ใช่ อดบ้างอดน้ำบ้าง
อ่าฮะ
บ้างอดมื้อ
น้ำท่วมบ้างมันจะชอบแบบนั้น
หรอ หรอคือแบบว่าเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยเดี๋ยวอดบ้างเดี๋ยวแห้งบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวท่วมบ้าง
ใช่
โอ้โหแล้วนี่เลี้ยงในนี่นะคุณเลี้ยงในอ่างปูน
<laughs>
อ่างปูนอันนี้คือไม่ได้เจาะน้ำออกเลยใช่ไหมคะ
เจาะเจาะ
เจาะรู
เจาะ
เจาะค่ะ
ลงอีกไหม
ไว้
เจาะไว้ค่ะ
เจาะใต้หรือเจาะ
เจาะ
เจาะใต้ก็เจาะ
กลาง
ข้าง
บนก็เจาะค่ะ
อ๋อ
เจาะ
โอเ
แล้วแต่เราจะ
ข้าง
ค
ให้ระดับน้ำมันอยู่ระดับไหน
อืม เวลาพี่อ้วนตัดพี่อ้วนอบไหม
อบค่ะพี่อ้วนชอบอบ
ต้องอบ พี่อ้วนชอบอบแล้วแต่ใครจะชอบอบหรือไม่ชอบอบก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ไม่ปิ้งไม่ย่างไม่ทอดบ้าง
ๆอบอย่างเดียว
โอ้มันเปลืองน้ำมัน <laughs> มันเปลืองน้ำมัน
<laughs> พี่เขาชอบอบ
<laughs>
<laughs> เออฟาโรฟาโร แล้วก็
โอ้นั่นน่ะ หน้ากากฟาโรห์น่ะอือหือ
ถูกใจไหมคะมาดามแลปซี่
เลิศมาก
รสมากเลยนะคะ
วันนี้มาดามต้องจัดแหละวันนี้มาดามต้องจัดฟาโรห์ไปไว้บ้านเนี่ยสมฐานะพอส
มาดามช็อก
<laughs>
มฐานะ
เออมาดามชอบมากนะคะมาดามชอบ
อ่า <laughs>
ฟาโรห์นี่มาก
ต้นนี้ใหญ่มากพี่อ้วนเขาชื่อ
กอบซับ
กอบซับเป็น
อโล
อโลเนาะเพราะว่า
เป็นอโลตัวนี้
ใบชี้ขึ้นเนาะอโลเนาะ
อันนี้ใช่ไหมกรอบซับเนี่ย
อโล
อโลคาเซียเนาะ
โอเคกรอบ
อโลกับโคโลพี่อ้วนใช้ดินเหมือนกันไหม
ใช้ตัวเดียว
ดินสูตรสวนบุษบาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ตัวเดียวเลยค่ะ
ได้ข่าวว่ามีสูตรเด็ดสูตรลับ
<laughs>
<laughs> ต้องซื้อดินกับพี่อ้วนนะคะ
ต้องมาแอบดู
เขาก็จะมีสูตรดินสูตรเด็ดของเขานะคะถ้าเป็น
ดินหมักค่ะ
โคโลกรอบซับ
กรอบซับก็อโลคาเซียเนาะพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะป้อมเห็นลูกเยอะ
แบ็คบิวตี้
เยอะมากแบ็คบิวตี้
แบ็คบิวตี้มเหสวนตัวเดียวกัน
อ๋ออันนี้อะไรคะพี่อ้วนขา
โคนาคอฟฟี่ค่ะโคนาคอฟฟี่
โคนาคอฟฟี่
อันนี้โคนาคอฟฟี่
ตัวนี้เต็มฟอร์มสวยมากนะคะเต็มฟอร์มอ่ะสวย
โคนาคอฟฟี่ วันนี้คือโคโลคาเซียเขาจะตื่นเต้นทั้งนั้นเลยเพราะว่าเหมือนโดนเป็นดารา <laughs> โดนลุมถ่ายโดนลุมถ่าย แต่ละตัวนะคะโดนเจาะตั้งแต่เช้านะคะแบบว่า
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่ออะไรคะเนี่ย
แบ็คบิวตี้
อันนี้
โอ้ Black
แบ็คบิวตี
แบ็คบิวตี้
้
Black
มาดามถูกใจต้นไหนที่สุดคะตั้งแต่ที่ดูมา
ถูกใจทุกต้นเลยค่ะอยากได้ทุกต้นเลยค่ะ
เหมาเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ดามเหมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยๆมาตรงนี้กันเนาะมาพี่อ้วนเชิญค่ะ
ต้นนี้เนาะ
ตัวนี้แนนซี่นะคะ
แนนซี่นะคะแนนซี่
แนนซี่ยังไม่เต็มฟอร์มค่ะ
อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มถ้าเต็มฟอร์มจะเป็นเช่นไรคะ
ยังค่ะ กระดูก
กระดูกอ๋อคือจะชัดกว่านี้
ขาว ใช่ค่ะ
จะชัดกว่านี้
คล้ายๆลาวาคล้ายๆลาวา
กระดูกจะชัดกว่านี้พี่อ้วนบอกว่าอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะจ๊ะ
อืม
ก็คือถ้าเต็มฟอร์มจะผอมลงกระดูก
ใช่กระดูกจะโผล่เหมือนคนอดอาหาร
โอ้ยอยากเอาไม้ติดตากล้องจริงๆเลย
โอ้โหแล้วไหล
เออ
เหมือนบอนที่แกงเลยเนาะดูสิ
เอาไปแกงเอาไปแกงเผื่อจะอร่อย
เอ้า โอ้โห ไหลหนึ่งกี่บาท ไป
แนนซี่ไม่แพง
อ๋อ
แนนซี่ไม่แพง
ไม่แพงแต่ก็หลักพันหลักหมื่นใช่ไหม
แล้วแต่ไซส์
อ๋อใช่ไหม
ถ้าเล็กๆก็ 500บางทีก็แล้วแต่ความพอใจของเจ้าของสวนบางทีก็ให้ฟรีก็
อ๋อ
โอ
แต่พี่อ้วนใจ้ดีทุกคน <laughs> พี่อ้วนใจดี
มี บางทีก็ให้ฟรีก็มี
วันนี้ก็ได้กินข้าวฟรีด้วยนะวันนี้
จัดไปกี่จานคะมาดาม
<laughs> เดี๋ยว
สามครั้ง
เดี๋ยวก่อน
สามครั้งเอง
<laughs> อัน
แล้วตัวนี้ล่ะคะนี่
นี้ล่ะคะพี่อ้วนคะ
เพชรเจ็ดสีอันนี้ก็อโลคาเซีย
เพชรเจ็ดสี อโลคา
อโลคาเซี
เป็น
เซีย
ยเพชรเจ็ดสี
ไม้ขุดเป็นไม้ขุดมา
แล้วอโลกับโคโลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
ไม้ขุด
โคโลจะเป็นราก
โอ
ไหลอันนี้จะเป็นไข่
้ โอ
จะมีไข่ใช่ค่ะ
้ ว้าว
นั่น
เพิ่งรู้วันนี้นะเนี่ย
เพชรเจ็ดสี
เห็นไหมล่ะก็คือว่าวันนี้มาหาพี่อ้วนเพราะว่าอยากให้พี่ๆอ่ะ
อันนี้แบล็กเมจิก
โคโลกับ
เขาได้รู้ไง
โคโลกับอโล
อันนี้อโลเพชรเจ็ดสีค่ะ
อืม
อโล
เป็นอโลคาเซียก็คือจะเป็นไข่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นโคโลก็เป็นไหลเป็นราก
ถ้าไม่ได้ถามก็ไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ ตัวนั้นรันเนอร์
รันเนอ
อ๋อ
ค่ะ
ร์จองไหมพี่
ยังไม่จองค่ะ
ยังไม่ได้จองเนาะ
รอจองวันนี้แล้วค่ะ
อ่า
<laughs> รอจองไหลวันนี้แล้วค่ะรันเนอร์ไม่แพง
<laughs> รันเนอร์
เหมือน blackmagic
ใช่เหมือน
ต่างกันตรงไหนพี่อ้วนต่างจาก
ต่างตรง
ตรงขอบใบมันจะเป็นริ้วๆๆๆเป็นหยักนะคะเป็น
แบ็คตรงไหน อ๋อ
อ๋อ
หยัก
ใช่ไหม
แล้วหลังใบก็จะเป็นเทาๆสีหลังข้างหลังใบออกเทา
อ๋อ
จะสีนวลๆข้างหลัง
สวย
ปลายใบจะบิดนะฮะ
เนาะ อื
ปลายตัวปลายใบจะบิดด้วยเนาะ
ใช่
ขอบใบขอบใบ
อืม
คล้ายๆสว่าน
อือหือ
เนี่ย ลายใบ
อืม
สวยเนาะ
ที่เขาไว้ทำพ่อพันธุ์อันนี้ไหมครับ
Black Runner
แบล็คมัน
Black Runner
สีสวย หลังใบก็จะสีสวยนะไม่
ออกเทา
อืม
ดำเนาะ
ออกเทา
อภินิจจองไหลนะคะ
อันนั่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 น
ได้ค่ะเอ้ยได้แล้ว พี่นิดต้องสนับสนุนน้องๆ
ใช่ค่ะ
หรือจะแอบมาคนเดียวจะมีคนมาซื้ออะไร
พี่นิดจองกี่กระถางคะวันนี้
ใช่ เอาเยอะค่ะ
พี่นิดต้องมีอย่างละต้นอย่างละต้น
<laughs> คือนานาพันไม้ก็ต้องหลายหลายพันไม้อ่ะเนาะพี่เนาะเออนานาพันไม้
ใช่ เราอย่าหยุดเราอย่าหยุดอย่างน้อยเราก็รัก
ใช่ใช่อันนี้ล่ะพี่อ้วนอ๋อโคนา
ตัวนั้นก็โคนา คอฟฟี่
ก็ต้นลูกๆนี้ก็ขายใช่ไหมคะพี่อันนี้
ใช่
อันนี้ไว้แจกคนมาเยี่ยมครับ
ติดจองหรือว่าขาย อะไรนะ
อันนี้ไว้แจกคนมาเยี่ยมครับ
อ๋อมันต้องให้สมหน้าสมตากับโมฮิโต้
พี่อ้วน
อ๋อ
ถุงเงินถุงทอง
อ๋อถุงเงินถุง
มันจะสลับขาวแล้วก็สลับเหลืองใบมันที่มันออกอ่ะ
ถุงเงินถุงทอง มีทั้งเงินมีทั้งทองแล้วก็เป็นถุงอย่างนี้อืม
ใช่เป็นถุงเป็นถุง
มีทั้งขาวทั้งเหลืองเลย
อันนี้ไม่รวยถุงเล็ก
อันนี้ถุง
อ๋อ
ถุงเล็กไม่รวย เขาบอกว่าถ้าถุงใหญ่ๆจะรวย
อ่าถ้าต้นนี้นี่รวยปะ
โอ้ย มัน
อันนี้รวย
ไม่ทันยุคไม่ทันสมัยแล้วพี่ทุกวันนี้เงินมันอยู่ในบัญชีไม่อยู่ในกระเป๋าหรอกถุงเล็กก็รวยได
เออ
้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้พาไลโซ
โอ้พาไลโซ
พาไลโซ
อืมฮาไลโซ
พาไลโซ ของน้องฝ้ายเยอะพาไลโซ
อืม
โอ้ใช่ไหม
เราต้องไปบ้านฝ้าย
ใช่น้องวันหลังเราไปกัน
บ่อยๆเราต้องไป
ที่ไหน
สวนปิดครับสวนปิด
ต้องไปบุก
<laughs> มีเมาส์นะคะเมาส์เจ้าของช่องลับหลังนะคะ
ไปก็ได้แต่ดูครับ เจ้าของสวนไม่ขายอะไรเลย
<laughs> ไม่ขายอะไรเลย
เราไม่สนใจเจ้าของสวนจะขายอะไรเราไม่ได้สนใจ
เราจะไปตัด <laughs> คิดว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้จากพี่อ้วนเยอะมากๆในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อสายพันธุ์ใช่ไหมพี่การเลี้ยงดู
ใช่ค่ะ รู้บ้างไม่รู้บ้างอย่าถือกันนะคะ
รู้บ้าง <laughs>
อะไรก็ไปปรับแต่งเอานะคะการเลี้ยงดูมันไม่เสมอไป
อ่า ก็จะมาหาพี่อ้วนบ่อยๆ
แล้วแต่ <laughs> ได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> แต่โทรมาก่อนนะ
ถ้าโทรมาก่อนจะได้กิน
โทรนัดคิวกันก่อนนะคะ
ขอเบอร์โทรค่ะ
ขอเบอร์โทรพี่อ้วนหน่อย 081
0812828646 ค่ะ
2828646 นะคะทุกคนก็แวะมาเยี่ยมพี่อ้วนได้เหมือนพวกเรานะคะ
โชคชัยเลยเนาะ
เออ
บุษบาการ์เด้นโชคชัย
ค่ะ
มาดามอยู่แถวนี้
เจ้าของสวนใจดีมาก
ค่ะโอเค
เลี้ยงข้าวด้วยวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะที่ดู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจนจบถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวยังไงให้น้องฝ้ายนะคะ ฝ้ายเอ้ย come on ฝ้าย มานี่
โอเคค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่อ้วนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มานะคะในช่อง Sky Plant เนาะแบบรวมกันหลาย ๆ คนมากเลยนะคะ ก็ ยังไงก็คราวหน้าเนาะใช่ไหมถ้าแบบว่ามีอะไรแบบอัปเดต พี่อ้วนเอาต้นไม้อะไรเข้ามาใหม่อีก ไม่ว่าจะเป็นแบบหลาย ๆ ชนิดเลยเพราะนี้เป็นสวนใหญ่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากค่ะไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วายโยค่ะวายโยขอบคุณค่ะ
วายโยค่ะ